ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับร้าน MS Motocross นะครับหรือช่องวิบากรักสนุกนะครับวันนี้เราอยู่กับเจ้าวิบาก ไม่ทราบโครงนะครับแต่เป็นเครื่อง เวฟ125นะครับเครื่อง Honda Wave 125นะครับสเต็ปเครื่องเป็น 59 ชัก 3 นะครับ เจ้าของเก่าบอกเพิ่งฟิตมานะครับท่อก็ เพิ่งเดินใหม่มานะครับทั้งเส้นเลยเป็นท่อสแตนเลสนะครับ ปลายท่อก็ใหม่นะครับโอเคคันนี้ขายตามสภาพนะครับ ขายตามสภาพ เจ้าของเก่าเลยนะครับ โอเคชุดสีใหม่ครับทั้งคัน ชุดสีเป็นชุดสีใหม่ถังชุดสีถังเบาะใหม่หมดเลยนะครับ จะได้ โอเค ใหม่ทั้งคันเลยนะครับสีถังเบาะ ยางหลังใหม่นะครับ ยางหลังใหม่ มีรอยไปขี่มาบ้างแล้วหน้าเหมือนกันนะครับใหม่ดอกเต็มเลย โอเค ชุดหน้า ไม่ทราบครับว่าของรุ่นอะไรชุดหน้า แต่นุ่มครับ ใช้ได้ โอเคโช้คหลังประมาณนี้นะครับ โซ่สเตอร์เต็มครับโซ่หลังพระอาทิตย์นะครับ โซ่ก็ยังไม่ยืดนะครับโอเคสเตอร์หน้าใช้ได้อีกนานครับ เบรกหน้าหลังใช้งานได้นะครับปกติ อาร์มนี่น่าจะเป็นของโซนิกนะครับ อาร์มน่าจะเป็นของโซนิกดุมหน้าหลังก็น่าจะโซนิกนะครับ โอเคคันนี้ก็ดูจากข้างนอกแล้วนะครับก็มีสเต็ปเครื่องก็มีลูก59มิลนะครับ ชัก3นะครับคาบูเป็นคาบูเคเหลี่ยมนะครับ เป็นคาบูเคเหลี่ยมพร้อมกองเปลือยนะครับลูกเบลเลอร์เลยโอเคเหมือนจะมีอันนี้น่าจะของใหม่นะครับ คอยหัวเทียนใหม่ จากเจ้าของเดิมนะครับ โอเคแล้วก็มีลูกปืนประคอง เวทนะครับ กันเวทขาด ลูกปืนประคองเวท เป็นของแต่งนะครับควรมีรถทำลูกขนาดนี้อันนี้ก็น่าจะของใหม่นะครับแต่มีรอยไปแล้ว นี่กาดอย่างดีเลยนะครับกาดกันกระแทก โอเคซ้ายขวาเลยนะครับ นี้คลัตช์มือนะครับแปลงคลัตช์มือเรียบร้อย พร้อมประคองเวทอะไรครบ โอเคนี่สภาพก็จะประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันครับ เครื่องไม่มีควันนะครับเพิ่งเจ้าของเก่าเขาบอกว่าเขาเพิ่งฟิตมา โอเค โอ้โหตายากหน่อยครับลูกมันใหญ่ รถคันนี้เป็นรถของร้านมนต์พัฒสอนนะครับ หรือ MS Motocross นะครับช่องวิบากรักสนุก ขอบคุณมากครับ